สวัสดีครับผมนายภานุพงษ์เมืองงาวครับเป็นตัวแทนของกลุ่มที่สามครับ วันนี้ผมได้รับโจทย์จากอาจารย์นะครับผมข้อที่สามหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับคือการมาหารูปร่างสอดคล้องนะครับผม ก็คือเราก็มาเช็คกันก่อนว่าเนี่ยครับคานนี้มีอันโนนเกินมาเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาหารูปร่างสอดคล้องกันนะครับผมก็คือตรงเนี้ยก็คือเป็น fix ใช่ไหมครับเป็น fix ก็คือก็เกินเกินมานะครับผม เกินมาตรงนี้สามตรงนี้หนึ่งก็คือเกินมาสี่แล้วสี่อันโนน ก็คือสมการสมดุลคือมีสามใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวเกินก็คือเอาอันโนนลบกับสมการสมดุลครับเท่ากับหนึ่งตัวเกินเท่ากับหนึ่งนะฮะก็จะเป็น indeterminate นะครับ ตัวเกินหนึ่งก็คือผมจะทำการถอด ถอดเอ่อโมเมนต์ที่จุด A นะครับถอดโมเมนต์ที่จุด A ออกนะครับ แล้วก็ผมหาด้วยวิธีการคาน conjugate นะครับผมก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการ take take moment นะครับผม take moment ที่ที่ fix นะฮะเอ้ยไม่ใช่ที่ fix ครับที่ hinge นะครับผมขออภัยด้วย ที่ hinge นะครับ ที่ hinge ผมก็ take moment take moment ก็คือ take moment ให้ให้ที่ A เป็นเป็นจุดหมุนนะครับก็คือ B คูณ บี วาย คูณสิบ ลบยี่สิบคูณสิบสองจุดห้าเท่ากับศูนย์ บี วาย เท่ากับยี่สิบห้า เป็นทิศทางที่ขึ้นนะครับก็คือจุดนี้ผมก็คือกำหนดถูก แล้วก็ บี วาย ของ B เอ่อขออภัยนะครับตัวนี้ก็คือ sigma sigma เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ เอ วาย บวก บี วาย ลบ ยี่สิบเท่ากับศูนย์ผมก็ได้มาแล้วผมก็นำเลขตรงนี้ครับเข้ามาแทนใน บี วาย ก็คือ พอคิดออกมาก็คือ ได้ค่าออกมา ได้ค่าออกมา ตรง A เป็นติดลบนะครับผมก็ ไม่ต้องยังไม่ไปกลับทิศข้างในยังไม่กลับเข้าไปกลับทิศตรงในข้างในนี้นะครับ ผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเราเดี๋ยวเราผิดพลาดกันได้เราก็ทำการกลับทิศในนี้ไว้ก่อนเพื่อแล้วก็เขียนไว้ว่าทิศทางมันเป็นทิศทางที่ลงนะ แล้วต่อมาผมก็มาเขียนแผนภาพ แผนภาพ เอส เอฟ ดี หรือ Shear Force Diagram พอผมก็เอาแรงเอาแรงที่ได้ก็คือแรงที่จุด A ก็คือทิศทางที่มันเป็นลงนะครับก็คือผมก็เขียนทิศทางที่เป็นลงก็คือเท่ากับลบห้า ก็คือเท่ากับห้าแล้วก็เขียน เอส เอฟ ดี ออกมา พอได้ เอส เอฟ ดี ทีนี้ผมก็ มาเขียน ครับ bending เขียนแผนภาพ bending moment diagram นะครับที่ได้ออกมา ที่ได้ออกมานะครับ แล้วทีนี้ก็ พอได้ออกมาแล้วผมก็ทำการทำการหา เซตานะครับ หามุมเซตาหามุมเซตาที่ที่ A นะครับ ที่ A มุมเซตา A เท่ากับ เท่ากับ V prime A นะครับผม โดยการที่ผมจะหาได้ก็คือผมก็ใช้สูตรเลยครับ พี เอ พี เอ ส่วน L ครับผม พี เอ ส่วน L พี เอ ส่วน L เอ่อจะเรียกว่าเป็นสูตรก็ไม่นะครับ มันเป็นเทคนิคครับ เทคนิคแบบ ของอาจารย์ครับผม อาจารย์ มันเป็นเทคนิคครับ เพื่อที่แบบได้ได้หาเร็วขึ้นครับ ก็คือ P ตรงนี้ก็คือ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ครับ สองร้อยห้าสิบ นี่ครับ ก็คือหามาได้จากพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ก็ สองร้อยห้าสิบ over อี ไอ นะครับ แล้วก็คูณด้วยกับระยะ A ครับ ระยะ A ก็คือระยะตรงนี้ครับ ระยะ A แล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วย สิบ ส่วนด้วย สิบ ครับ นี่ครับ นี่คือ สิบ นี่คือส่วนด้วย สิบ ส่วนด้วย สิบ ก็จะได้ทิศทางที่ออกออกมานะผมก็จะได้เลขทั้งหมด ก็ได้คำตอบคือ สองร้อยห้าสิบ ส่วน สาม over อี ไอ นะครับ สองร้อยห้าสิบ ส่วน สาม อี ไอ ครับ ก็จะเป็นทิศทางที่ ทวนเข็มนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ต่อมา คือผมจะทำการใส่แรง ใส่แรง เอ่อ ใส่แรงหนึ่งหน่วยนะครับ ใส่แรงหนึ่งหน่วย ที่ที่โมเมนต์ที่โมเมนต์นะครับผม ที่โมเมนต์ เอ็ม เอ เอ็ม เอ นะครับ ที่ เอ็ม เอ ก็คือผมใส่แรงโมเมนต์ที่ เอ็ม เอ นะครับผม ก็ผมก็เลย ผมให้ทิศทางคือทวนเป็นบวกนะครับ ทวนเป็นบวก ก็คือได้ หนึ่งลบ b คูณ y เท่ากับศูนย์ by เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นทิศทางที่ลงนะฮะ แล้วก็ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ ay ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ay เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นทิศทางที่ขึ้น แล้วผมก็มาเขียนแผนภาพ เอส เอฟ ดี หรือ Shear Force Diagram นะครับ ก็คือก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นทิศทางที่ขึ้นตามที่ผมได้ที่ได้คิดค่าออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็แรงแรงกดตรง by ครับ เออไม่ใช่แรงกดนะขออภัยครับ ก็คือจุดตรง by ก็คือกดลง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เป็นทิศทางที่ลง แล้วผมก็มาเขียน เออไม่ใช่เรียกเรียกผมว่ามาเขียนครับ ก็คือ ต่อไปก็คือเขียนแผนภาพ bending moment diagram ครับ หรือแผนภาพโมเมนต์ดัดนั่นเอง ก็คือแผนภาพโมเมนต์ดัดเราก็จะได้ ได้มาคือหนึ่งส่วน over อี ไอ ครับ หนึ่งส่วน over E I ครับ ก็คือจะได้เอามาตรงนี้ครับ แล้วถ้าแล้วทีนี้ผมก็จะมาหาที่จุดจุดเอ่อ เดลต้า A เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ เซตา เอ เอ นะครับเซตา เอ เอ ก็คือเซตา เอ เอ ตรงนี้ก็คือหามาได้จากอะไรนะครับ ก็คือก็คือ P พี เอ ส่วน L ครับ พี เอ ส่วน L ก็จะได้นะครับ ก็คือ P ตรงนี้ก็คือห้าส่วน over อี ไอ นะครับห้าส่วน over อี ไอ แล้วก็แล้วก็ในจุดนี้จุดนี้ก็คือจุด A ที่ผมบอกนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้คือสิบครับ ก็คือหนึ่งส่วนสิบนั่นเองก็คือ L แล้วทีนี้เราก็ใช้หารูปร่างสอดคล้อง รูปร่างสอดคล้อง รูปร่างสอดคล้อง ก็คือเอ่อเซตา A บวกเซตา เอ เอ คูณกับ เอ็ม เอ เท่ากับศูนย์ เอ็ม เอ เท่ากับลบเซตา A ส่วนเซตา เอ เอ ครับ ก็คือได้ เอ็ม เอ เท่ากับลบสองร้อยห้าสิบส่วนสาม อี ไอ ทั้งหมดทั้งหมดนะครับคูณกับสาม อี ไอ ส่วนสิบเท่ากับลบยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าคือเรากำหนดทิศก็แสดงว่าเรากำหนดทิศทางที่ผิดใช่ป่ะครับ ตรงนี้ครับ ก็คือเรากำหนดทิศทางที่ผิดเราก็คือเราต้องกำหนดทิศทางที่เป็นตามเข็มครับ เราก็เขียนเขียนตรงนี้ไปได้เลย ไม่ต้องไปกลับในในจุดจุดนี้ครับ เราเขียนตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ต่อมาครับเราก็นำแรงทั้งหมดนะครับ มาใส่ในคานของเรามาใส่ในคานของเรานะครับ ก็คือเราก็จะใส่แรงทั้งหมดนะครับ ในคานของเราก็คือทิศทางตามเข็ม เอ็ม เอ เอ็ม เอ เท่ากับยี่สิบห้าตันต่อเมตร ต่อเมตรนะครับ คูณเมตร แล้วทีนี้เราก็หา reaction ที่จุด A ครับ reaction ที่จุด A ก็ยี่สิบห้าบวกบวกยี่สิบคูณกับ สองจุดห้า ส่วนด้วย ส่วนด้วยสิบนะครับ ก็จะได้ เจ็ดจุดห้า เป็นทิศทางที่ลงครับ คือตาม reaction ตรงนี้ครับ แล้วก็จุด B ครับ ก็ เจ็ดจุดห้า บวก ยี่สิบ ก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เป็นทิศทางที่ลงครับ ทีนี้เราก็มาเช็คนะครับว่าว่าที่เราหามามันตามตรงหรือเปล่าในรูปร่างตรงนี้ รูปร่างสอดคล้อง ก็คือเช็คนะครับ ก็คือโมเมนต์บวกซิกมา เอ็ม เอ เท่ากับศูนย์ก็คือเราก็จะได้มานะครับผม ก็ได้ครับ ก็ได้มานะครับ ยี่สิบห้าลบยี่สิบเจ็ดจุดห้าคูณสิบบวกยี่สิบคูณสิบสองจุดห้านะครับผม แล้วก็ทำการนะครับ ลบกัน ลบกันก็เท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าถูกนะครับ ก็คือข้อนี้เราจะถูกแล้ว แล้วทีนี้เราก็มาเขียนแผนเขียน reaction นะครับ เขียนแรง reaction ใส่ลงไปนะครับ เพื่อเป็นค่าสรุปคำตอบให้กับท่านอาจารย์นะครับ ก็คือ ทิศทางตามเข็มที่จุด เอ็ม เอ ก็คือ ยี่สิบห้า แล้วก็ reaction ที่จุด A ยี่สิบ เอ่อ ขออภัยครับ คือทิศ reaction ทิศทางลงนะครับ คือ เจ็ดจุดห้า นิวตัน แล้วก็ทิศทาง reaction ที่จุด B นะครับ คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิวตัน คือเราก็ยกมาเขียนเลยครับ แล้วก็ เราก็หาแรง shear force diagram นะครับ หาแรง shear force diagram ให้อาจารย์ ก็คือเราก็จะได้ออกมาตามนี้ครับ ต่อมานะผมจะขอสรุปนะครับผมขอสรุปตรงนี้ก็คือ ก็คือข้อแรกเลยครับผม คือข้อหนึ่งนะครับ ถ้ามีแรงเกิน เกินเกิดขึ้นที่ ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่ครับสรุปก็คือหนึ่งถ้ามีแรงตัวเกินเกิดขึ้นก็ถอดแรงเป็นโครงสร้างเบื้องต้นก่อนนะครับ สองก็คือ หาการเปลี่ยนรูปที่สอดคล้องโดยการเทียบเทียบแรงหนึ่งหน่วยนะครับ โดยการเทียบบัญญัติยาง ที่เราได้กันมาคือสอดคล้องครับสูตรสอดคล้อง ที่เราเทียบบัญญัติยางกันมาก่อนหน้านี้ครับก็คือ ผมขออนุญาตกลับมาครับ กลับมา ตรงจุดนี้ครับ ตรงตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับคือที่ผมได้เทียบบัญญัติยางมาก่อน ครับแนะแนะนำเลยนะครับแนะนำแนะนำตรงนี้ครับ สักครู่นะครับนี่ครับผมขอแนะนำตรงนี้เลย แนะนะครับ สมมุตินะครับวิธีการสมมุติก็คือตรงนี้ก็คือสมมุติว่าให้แรงอยู่ทิศทางเดียวกับน้ำหนักบรรทุกก่อนจะได้จะได้ค่าเป็นบวกนะครับอันนี้ครับ ก็คือทิศทาง เดียวกับน้ำหนักบรรทุกนะครับ ผมขอจบการ อธิบายในข้อที่สามหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ